สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ พี่ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยนะพี่ เบอร์นี้ครับตามนี้เลยนะพี่ ID line ก็เบอร์นี้นะครับพี่เดี๋ยวเรามาชม รายการแรกเลยพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะครับ ปี 2500 นะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญหัวโตปี 2500 นะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยครับ รายการนี้ผมเอา 600 บาทพี่เอา 600 บาทนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดปี 2500 นะครับพี่ หล่นรายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่เป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ มีบ่าด้วยนะพี่ ดูนะครับพี่ หูห่วงปิ้นๆเลยพี่ดูครับ หน้าตา สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ดูครับมีเส้นขนแมวที่บ่าที่หู ที่ศีรษะท่านนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ดูขอบนะพี่ดูครับ มีบ่าด้วยนะพี่เห็นไหมครับพี่ มีบ่าด้วยนะครับ สองฝั่งเลยพี่มีบ่าสองฝั่งเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา800 บาทนะครับ800 บาท ตามมาด้วยหลวงพ่อแดงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปี 13นะพี่ อันนี้น่าจะเป็นปี 13นะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ดูครับ เขาเรียกบล็อกขี้กากไว้พี่แบบนี้ครับ ดูครับจะมีเม็ดผด เต็มเลยพี่เม็ดผดเต็มเลยครับ ดูครับ ดูครับออกปี 13นะครับ สวยเดิมพี่ผมเอา600 บาทนะครับ ผมเอา600 บาทนะครับ สวยเดิมมากนะครับ ดูครับ สวยเดิมจริงนะพี่สวยเดิมจริงนะครับ เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อพระใสนะพี่หลวงพ่อพระใสนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ ดูครับ ที่ก้นจะต่อคำว่า หลวงพ่อใสนะพี่หลวงพ่อใสนะพี่แล้วก็มีอุดกิ่งด้วยนะพี่มีอุดกิ่งด้วยนะครับ โอ้เสียงดังเพราะนะพี่เสียงดังเพราะฝนกำลังตกแรงเลยนะพี่ช่วงนี้ตกเกือบทุกวันเลยนะพี่ เอา400 บาทนะพี่หลวงพ่อพระใสนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทับนะครับเป็นหลวงพ่อทับนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่เป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่ ฝนตกแรงมากเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทับนะพี่มีจานด้านหลังด้วยนะครับ รายการนี้ผมเอา เท่าไหร่เอาไป500 บาทพี่เอาไป500 บาทนะพี่เหมือนมีรูปพระอยู่ด้านบนด้วยพี่เห็นไหมครับ สวยมากเลยพี่สวยมากเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับเหรียญหลวงพ่อผางนะครับดูนะครับ บล็อกคงเคนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดมีเส้นขนแมวที่บ่าด้วยนะครับ ดูครับ เนื้อทองแดงลมดำนะพี่เนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูครับเส้นขีดคมๆเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทพี่เอาไป600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ดูหูดูเส้นขนแมวนะพี่ดูครับ ดูครับพี่คมมากเลยพี่คมมากเลยครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมจริงนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ ดูครับสวยเดิมคมชัดดูเหรียญนั้นหนาเลยนะครับ ดูครับเหรียญหนานะครับ ดูครับ เหรียญนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสวยแชมป์เลยพี่สวยแชมป์เลยครับดูครับ สวยแชมป์เลยพี่เดี๋ยวดูเส้นนะพี่คมชัดเลยพี่เห็นไหมครับ ดูครับ ดูครับ คมชัดมากพี่ดูครับเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับ มีเม็ดผดแล้วก็มีขีดขวางลงมานะครับแต่ดูพื้นเหรียญนะพี่ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยครับ ดูครับ ดูนะพี่สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับเอา700 บาทนะครับตามมาด้วยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์คอแอลนะครับพี่ดูนะครับ ปี15นะครับวัดบางคลานครับดูครับสวยเดิมคมชัดเลยพี่สวยเดิมคมชัดเลยครับ ดูครับหน้าตาคมชัดเลยครับดูนะครับ คอแอลนะพี่เห็นไหมครับพี่ลึกๆเลยครับ ดูครับพี่ตะไบแขนนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยนะครับ ดูครับอันนี้สลีเหมือนลูกศรหัวธนูเห็นไหมครับ ดูครับเป็นบล็อกประกบนะพี่บล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะครับบล็อกหน้าจะใหญ่กว่าบล็อกหลังนะครับ ดูครับต่อโค้ด1415นะครับโอ้ยทันโดดขอโทษทีนะครับ ทันโดดนะครับดูครับต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับ โค้ดส่วนมากจะเป็นแบบนี้พี่ไม่มีแบบแจ่มเลยนะครับไม่มีแจ่มเลยนะครับโค้ดจะวงใหญ่นะพี่จะไม่เล็กนะครับดูครับเอา800 บาทนะพี่เอา800 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูตาพี่ตาท่านจะเป็นเหมือน2ชั้นนะพี่แล้วก็มีหัวตานะครับ เอา800นะครับพี่รายการต่อมานะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เนื้อกระไหลทองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเก่าๆแห้งๆเลยนะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับหลวงพ่อฉุยนะครับเอา700 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะครับ ดูครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ มีจานด้านหลังด้วยครับเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญนะคล้ายๆทรงหยดน้ำนะพี่ดูนะครับ อันนี้ได้เป็นอายุท่านนะพี่ใช่ไหมครับ96 ปีป่ะพี่ ตอกตัวทอชัดเจนนะครับพี่ดูนับหน้าตาคมชัดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงลงดำนะครับพี่สวย เดิมคมชัดเลยพี่ดูครับพศ18จะมีเส้นขีด คมๆเลยนะครับคมๆเลยนะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น หลวงพ่อกันนะครับเป็นหลวงพ่อกัน อันนี้เป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่เป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับพื้นเหรียญจะมี เหมือนแบบ พื้นเหรียญจะเป็นเหมือนผดๆผดๆแล้วมีแบบความเก่าพี่อายุของเนื้อพระนะครับ ดูครับ เก่ามากเลยเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองครับพ.ศ. 2469นะครับ2469นะครับเป็นขอบกระบอกนะครับ เป็นขอบกระบอกนะครับรายการนี้ผมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกปี04นะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับดูนะครับ ดูครับ หมอแหวนมีเนื้อเกินครับกง ห่วงเหมือนมีปิงเกาะสโลปินนะพี่ดูครับ สวยเดิมพี่มีอักขระอะไรยันที่อันนี้เขาเรียกว่ายันตุ๊กตานะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากนะครับรายการนี้ผมเอา700พี่ผมเอา700 บาทนะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับปี2482นะครับพี่ดูนะครับเป็นขอบกระบอกนั้นหนาเลยนะครับ ดูครับ บล็อกดอกจันแตกพี่บล็อกดอกจันแตกเหรียญหูเชื่อมนะครับขอบกระบอกนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่มีจานด้วยครับเหรียญนี้มีจานนะครับ ดูครับเหมือนจะพายเงินขึ้นด้วยนะพี่เวลาส่งไปนะครับ เอา600 บาทนะพี่600 บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ไก่หางพวงนะครับ ดูนะครับ ดูนะสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับอุดผงเต็มๆเลยนะครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับมีเม็ดทรายเม็ดอะไร ขาวๆเม็ดแดงๆเต็มเลยนะพี่ผมเอา500 บาทพี่เอาไป500 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับแต่เป็นเหรียญของหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่ผมเอา400 บาทนะครับปี32ครับเอา400พอนะพี่ ราคาแบ่งปันเลยนะพี่400 บาทนะครับ รายการต่อมาเป็นอันนี้เขาเรียกว่าแผ่นปั๊มหรือเหรียญนะพี่ดูครับเป็นแบบนี้นะครับเอาแผ่นปั๊มดีกว่าพี่ดูครับ ดูครับ เป็นหล่อ ปั๊มนะพี่หล่อปั๊มนะครับดูครับสวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับ2512ครับ2512นะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ผมเอา500บาทพี่ผมเอา500บาทนะครับดูครับพี่เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยพี่ตามจีวรเห็นไหมพี่ ดูครับสวยพี่สวยนะพี่เอา500พอนะครับราคาแบ่งปันเลยนะพี่ รายการต่อมาพี่เป็น อันนี้จะเป็น ผมว่าเป็นกระดูกนะพี่เป็นกระดูกครับพี่ผมดูเป็นกระดูกครับแกะนะครับ ดูครับ เป็นนั่งสิงอันนี้เป็นของหลวงพ่อกลวยนะพี่เป็นของหลวงพ่อกลวยพี่ดูครับมีจานด้านหลังพี่โอ้แน่นอนครับ ยันหลวงพ่อกลวยชัดเจนนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่พร้อมขึ้นคอเลยครับเป็นหลวงพ่อกลวยนะพี่ขี่สิงแบบนี้พี่เอา500บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะครับ ดูครับ ปี20ครับพี่ปี20เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่ผมมีมีดของหลวงพ่อด้วยนะครับ มีมีดของหลวงพ่อบุญมีด้วยครับวันนี้ครับ ดูครับวันนี้ได้มาอีกหนึ่งเล่มนะพี่เป็นเล่มใหม่พี่ได้มานะครับเป็นหลวงพ่อบุญมีพี่เอา500พี่เดี๋ยวให้ดูมีดของหลวงพ่อเลยนะครับพี่นี่พี่ ดูนะครับ ได้มีดของท่านมาด้วยนะครับนี่พี่บินมีดของพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะพี่ดูนะครับ ดูครับมีปิดทองด้วยพี่ดูครับอักขระชัดเจนนะพี่ดูนะครับ อักขระลายยันชัดเจนเป็นมีดแบบแข็งมากครับพี่มีด สมัยก่อนจะแข็งมากเลยพี่แข็งมากเลยพี่ดูนะครับ ดูนะพี่อักขระลายยันปิดทองพี่เก่ามากนะครับ สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมนะพี่สวยเดิมนะครับใครช้าอะไรจะพลาดไปถ้าพี่เห็นแล้วต้องโทรมาปิดได้เลยนะพี่ ช้าหมดนะครับพี่มีแค่เล่มเดียวนะครับ เอา800บาทนะพี่800บาทนะครับ ตามมาด้วยเป็น อันนี้หลวงพ่อเพชรนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับเกาะพะงันนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับดูเส้นมีเส้นขนแมวที่ศีรษะท่านด้วยนะครับดูครับ พี่ดูตัวหนังสือจะเป็นแบบนี้เป็นผดผดเลยพี่เป็นผดเลยครับเอา500พี่ แบ่งปันนะครับเอา500พอนะครับพี่ แบ่งปันจริงๆนะพี่500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหนุมานพี่รายการนี้จะเป็นหนุมานของหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับ จะต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะพี่ดูครับต่อโค้ดชัดเจนนะพี่เก่าๆเลยนะครับดูครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่ผมเอา 500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นหลวง พ่อคูณปี19รุ่นสร้างบารมีนะครับดูนะครับพี่สวยเดิมพี่ดูนะครับมีจานหน้าหลังเลยพี่ครับนี่ครับจานครับแล้วก็จะมีเส้นนะพี่เส้นเนื้อเกินนะพี่เห็นไหมครับคมชัดนะพี่รุ่นสร้างบารมีปี19นะครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนนะพี่แล้วก็มีเส้นที่ฐานนะพี่สองฝั่งเลยครับดูครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา600พี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปี2497นะครับดูครับด้านหลังจะมีเหมือน แร่พี่เหมือนมีเม็ดแร่ด้วยนะครับ องค์นี้มีปิดทองพี่องค์นี้มีปิดทองโอ้โหขึ้นไข่เก่าๆเลยนะครับเอา อะไรจะเอาไป500 บาทพี่500 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญนั่งพานครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับดูครับปี18นะครับ สวยเดิมพี่เหรียญนั่งพานสวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับเป็นเหรียญนั่งพานปี18นะครับเอา600 บาทพี่ดูครับสวย เดิมพี่พศ2518นะครับดูครับสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูครับ เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ เสมานะพี่เป็นเหรียญเสมานะครับเป็นเหรียญเลื่อนนะครับทรงเสมาปี08นะครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับ ดูครับ ดูเส้นขีดคมๆเลยพี่เห็นไหมครับเส้นขีดคมๆเลยนะครับ ดูหน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทเป็นเหรียญเลื่อนปี08นะครับ ตามมาด้วยเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จ ปกโพนะครับอันนี้จะเป็นของบางขุนพรหมนะพี่เป็นพระสมเด็จปกโพพี่เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ เรียมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะครับดูครับ ดูครับเก่ามากเลยนะครับ ดูครับเก่ากึกเลยนะพี่เก่ากึกเลยครับดูนะครับ ดูครับเม็ดแรกก้อนใหญ่ๆกันเลยนะพี่รายการนี้ผมเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อท่านสั่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะพี่พอดี มือลื่นนะพี่มือลื่นนะครับ <laughs> ดูนะครับสวยเดิมเลยนะพี่ ดูนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะครับดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ปี2480นะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา500บาทครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อท่านสั่งนะครับ500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่เหรียญนี้ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอเลยนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่เห็นไหมครับ สวยเดิมเลยพี่ รายการนี้ผมเอา600บาทนะครับเอา600บาทมีจานทั้งหน้าทั้งหลังเลยพี่600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น วัดช้างให้นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่เอา500บาทนะครับ500บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเจ้าสัวสองครับเป็นเจ้าสัวสองหลวงปู่บุญนะพี่ดูนะครับสวยเดิมมากนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ชมนะครับพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากนะครับรายการนี้นะครับดูนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวสองนะพี่ดูนะครับตอกโค้ดชัดเจนเลยนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา600บาทนะครับ600บาท รายการต่อมาครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ดูครับเนื้อหามันๆเลยพี่เก่าๆเลยนะครับ ดูครับเป็นพระ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังพี่ดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยครับ เม็ดแร่มวลสารเต็มเลยนะพี่ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ผมเอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ ดูนะครับรุ่นแรกพี่รุ่นแรกปี14นะครับดูนะครับมีเส้นของคำว่าโมนะพี่แล้ว มีคำว่างามเอกก็ไก่มีขีดเห็นไหมพี่คมชัดเลยครับดูหน้าตา คมชัดเลยพี่ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับ พี่ดูหลังห่วงพี่ตรงนี้พี่จะมี ขอบปิ้นขึ้นมาพี่ดูครับที่หลังห่วงนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับผมเอา500นะครับ ผมเอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นมีดนะครับเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมพี่เป็นด้ามกระดูกนะพี่อันนี้เป็นกระดูกปอกก็กระดูกนะพี่ดูครับ สวยเดิมพี่เก่าๆเลยครับดูครับ เป็นมีดปากกาครับมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะพี่ดูครับเอา700บาทนะครับพี่ดูนะครับ ดูพี่700บาทนะครับเป็นด้ามกระดูกนะพี่ เป็นด้ามกระดูกปอกกระดูกนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูนะครับ สวยเดิมพี่มีจานมือนะครับเอา700บาทนะพี่ของหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการต่อมาครับรายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเบี้ยแก้นะครับเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะพี่ดูครับ ดูครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้ครับดูครับ ดูครับ เขย่าคุณดูนะพี่ มีเสียงนะพี่เขย่ามีเสียงครับแต่ไม่ดังเหมือนกิ่งพระนะพี่แต่ก็ดังเหมือนน้ำวิ่งหรืออะไรวิ่งอยู่ในนี้นะครับพี่เอา600พี่เอา600นะครับตามมาด้วยเป็นชินราชนะพี่เป็นชินราชอินโดจีนนะเป็นชินราชอินโดจีนนะพี่ดูนะครับมีปิดทองด้วยพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมเลยพี่รายการนี้ผมเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับรายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกงวัดเขาสมอคอนรุ่นแรกนะครับอันนี้เป็นเจ้าวาดรุ่นแรกเลยพี่เหรียญหลวงพ่อกงนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่เก่าๆเลยนะครับรายการนี้ผมเอา500พี่ผมเอา500ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกงวัดเขาสมอคอนนะพี่500 บาทนะครับอันนี้น้ำมือเหื่อผมออกพี่ร้อนนะพี่ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็น พระปิดตาครับ หลวงปู่เอี่ยมนะพี่มีลงรักด้วยนะพี่มีลงรักเก่าๆพี่เลี่ยมโบราณนะพี่เลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่สมัยก่อนเขาจะไม่มีลูกเล่นนะพี่ดูนะครับ มองเห็นนะพี่พอเห็นนะครับพอเห็นนะครับ เป็นพระปิดตาปู่เอี่ยมนะครับรายการนี้ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้จะเป็นพระสมเด็จกุวัดพับนะพี่ พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะพี่พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ เนื้อหาเก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยพี่ผมเอา500 บาทพี่ผมเอา500 บาทนะครับตามมาด้วยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่เป็นพิมพ์นิยมนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมเลยครับเก่าๆเลยนะครับ ดูครับ เอา600 บาทพี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็น พิรอดแขวนนะครับเป็นพิรอดแขวนครับพี่เก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ดูครับเก่าๆเลยพี่เขาเรียกพิรอดแขวนนะพี่ รายการนี้ผมเอา600 บาทพี่ผมเอา600 บาทนะครับ ตามมาด้วยเป็นเต่าพี่เป็นเต่าหลง ปู่หลิวนะครับเป็นเขาเรียกว่าปางเปิดโลกพี่ปางเปิดโลกนะครับเหนือทองแดงผิวไฟพี่เหนือทองแดงผิวไฟนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับ ปางเปิดโลกครับสวยเดิมแบบนี้พี่ดูนะครับ ดูครับเป็นของหลวงปู่เหลววัดไร่แตงทองครับเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับ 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 ดูครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ รายการนี้ผมเอา500 บาทนะครับ ตามมาด้วยรายการสุดท้ายพี่ ดูครับ อันนี้เขาเรียกอะไรพระงั่งไหมพี่แบบนี้นะครับพระงั่งตาแดงไหมพี่ อันนี้พี่ผมได้มาแบบนี้พี่ดูนะครับเอา500 บาทพี่ข้างล่างมีดินไทยด้วยนะพี่มีดินไทยด้วยครับดูครับ ดูครับเอา500นะพี่500นะพี่ ดูครับเหมือนตาแดงวะพี่ใช่ไหมพี่ เหมือนตาท่านแดงๆนะพี่ดูเก่ามากเลยพี่เก่ามากครับเอา500 บาทนะครับพี่ หมดแล้วพี่ๆท่านใดนะครับสนใจรายการไหนนะครับโทรมาได้เลยนะครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID line 092-834-2835 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ